แต่พระพุทธศาสนาเราไม่ได้สอนให้แบ่งแยกเราหรือเขาและมีแต่สอนให้เมตตาต่อทุกชีทุกชีวิตและสัตว์ ท่านนายกท่านก็รู้ ถ้าท่านเป็นชาวพุทธถึงแม้จะมีคน ใส่ร้ายว่าพวกเราเป็นกลุ่มเล็กๆที่สร้างความวุ่นวายความขัดแย้ง ขอบอกว่าไม่ใช่ ความเป็นธรรมที่เท่าเทียมถ้าท่านไม่สนับสนุนศาสนาพุทธท่านก็ต้องไม่สนับสนุนศาสนาอื่นๆที่มาอาศัยแผ่นดิน ของชาวพุทธ พูดได้เต็มปากว่าประเทศไทย เป็นแผ่นดินของชาวพุทธ การอภิสิทธิ์กฎหมายหรือการอวย กันกับอีกศาสนาอื่นๆท่านต้องตัดออกไป ให้เท่าเทียมกันเพื่อขจัดความขัดแย้ง ที่จะ มีมากขึ้นในอนาคต ให้ท่านไป ให้ท่านหมดให้หมดไป ดิฉันจึงหวัง เป็นอย่างยิ่งว่าท่านนายก จะเห็นความสำคัญ ขอ ของเรียกร้องของพวกเรา ที่มาหาท่านที่มาชี้ปัญหา ที่มี อยู่จริงๆในขณะนี้ สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ถ้าท่านนายกท่านกล้าที่จะทำเพื่อชาติศาสนาท่านเป็นนายกที่ประชาชนชาวไทย ทั้งประเทศจดจำอยู่ในใจตลอดไป การเลือกตั้งครั้งต่อๆไปไม่ว่าท่านจะตั้งพรรคเองหรือจะอยู่กับพรรคใดๆประชาชนจะเลือกท่านโดยไม่ลังเล เพราะท่าน ได้ทำให้ประชาชนได้เห็นว่าท่านมาเพื่อชาติและศาสนา ประชาชนอย่างแท้จริงเป็นโอกาสของ เป็นโอกาสทองของท่าน แล้วท่านโปรดทำเถิดค่ะ ประชาชนจะยืนอยู่เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ล้อมท่านไว้เองท่านไม่ต้องกลัวสิ่งใดๆขอบคุณค่ะ อุ้ยเหรอ โอ้พี่ก็ตะเบงเต็มที่เลย